Bounce. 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 I got a bottle of
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story แมนยูพร้อมปล่อยการ์เนอร์แบบถาวร ลอรี่วิทเวลนักข่าวสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจาก The Athletic ระดับ tier หนึ่งรายงานว่า ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวเจ้าหนูเจมส์การ์เนอร์กองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีออกจากทีมในราคา สิบสี่ ล้านปอนด์ โอ้ยนอโตดีๆ ขายถิ่มพวกบ่เป็นตาสะแตกเข็นลงโตจริงเบิดคำสิเว้าแมนยูข่อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดรับข้อเสนอซื้อแบบถาวรสำหรับเจมส์การ์เนอร์โดยมีสโมสรพรีเมียร์ลีกอีกหลายแห่งให้ความสนใจโดยเอริกเทนฮากตัดสินใจว่าเขาควรที่จะได้รับอนุญาตให้ออกไปหากมีข้อเสนอและราคาที่เหมาะสมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวเขาอยู่ที่ราว สิบสี่ ล้านปอนด์เขาก็เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานในเกมกับไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดขณะที่เดอะเบกถูกส่งตัวลงไปทั้งสองเกมทั้งนี้เอริกเทนฮากยังมีแผนที่ว่าจะเสริมมิดฟิลด์อีกสองคนใส่สองคนบ่ท่านเห็นไผมาจะคนอยู่จานของใหม่บ่ท่านมาเจ้าคือสิฝ้าวขายออกปานซุ่มเจ้าห่อนเงินแท้โอ้ยเนาะการ์เนอร์เป็นเด็กปั้นของสโมสรอยู่กับอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า การที่จะไปฟอเรสต์ในครั้งนี้ต้องซื้อขาดเท่านั้นนะครับเนื่องจากฟอเรสต์ได้ยืมตัวดินไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนั่นเองเอาแต่ของดีๆไปให้เขาของบ่ดีเอาไว้ในทีมเงือดหลายไม่ชัดเจนว่านอตติงแฮมจะยื่นข้อเสนอสำหรับเจมส์การ์เนอร์อีกครั้งหรือไม่แต่เอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันและลีดต่างก็แสดงความสนใจในตัวของเจมส์การ์เนอร์ขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็จับตาดูเช่นกันการย้ายทีมจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสมเหตุสมผลสำหรับผู้เล่นและแมนยูไนเต็ดเท่านั้น
Wanna know.